สวัสดีค่ะ พบกับพลอยจากพิพิธนารักษ์นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ตรอกบ้านพานถมค่ะ ซึ่งเป็นชุมชนนะคะที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำเครื่องเงินนะคะ ซึ่งก็มีศิลปินที่เชี่ยวชาญเรื่องการทำเครื่องเงินชั้นครูเลยนะคะ อยู่ที่ชุมชนแห่งนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณป้าละอศรีราชตาศิลปินนะคะ จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาแล้วก็เรื่องราวต่างๆของการทำเครื่องเงินในวันนี้ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องสอบถามก่อนว่าคุณป้าพื้นเพเดิมเป็นคนที่ชุมชนนี้หรือเปล่าคะ
พื้นเพเดิมอยู่ที่ชุมชนนี้ตั้งแต่รุ่นคุณปู่
รุ่นคุณปู่ค่ะ
รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่แถวนี้หมดเลย
ค่ะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าที่บ้านประกอบอาชีพอะไรบ้าง
เดิมทีเดียวคุณปู่นะฮะเป็นผู้ทำเครื่องเงินเนี่ยฮะสำหรับในวังเท่านั้นนะฮะในวังก็เท่าที่
ค่ะ
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่า ของทุกชิ้นที่ในวังเนี่ยจะเป็นของรุ่นคุณปู่เป็นผู้ทำคุณยายเป็นผู้สลักลวดลายนะฮะคุณยายส่วนคุณปู่ เป็นผู้ทำเป็นรูปร่างขึ้นมา
ค่ะ
ตามเท่าที่สังเกตก็คือโกศทั้งหลายที่ใส่กระดูกนะ
ค่ะ
ที่มากที่สุดแล้วต่อมาก็มาทำเป็นพวกขันเครื่องเงินนี่ที่บ้าน นะ เท่าที่เห็นเนี่ยฮะประเภทแบบนี้ก็ทำจากรุ่น คุณปู่กับคุณลุงคุณยายเพราะคุณปู่กับคุณยายมีพื้นฐานอยู่ที่ในซอยนี้ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอเริ่มจากนั้นแล้วพอรุ่นคุณปู่แล้วคุณพ่อไม่ได้ทำ
ค่ะ
คุณพ่อไม่ได้ทำแต่คุณพ่อไปหนักในการเรียนหนังสือ <laughs> สมัยนั้นนะฮะไปเรียนหนังสือก็ไปทำบัญชีให้กับในหลวงส่วนคุณแม่กับคุณพี่คนโตก็ทำเครื่องเงินนี้ต่อสืบต่อจากคุณปู่กับคุณยายแล้วแม่ก็เป็นผู้ทำ
ค่ะ ค่ะ
นะเท่าที่จำได้เนี่ยแม่เป็นผู้สลักลายสวยมากนะฮะแล้วก็พวกอาจารย์เพาะช่างเนี่ยจะมาเชิญให้ไปทำ และลวดลายให้นะเนี่ยฮะคือเท่าที่ทราบ ถ้าจะถามว่า ทำไม ถึง เรื่องการไอ้เครื่องเงินเนี่ยมันหมดไปจากในซอยนี้ก็เพราะว่าสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยฮะคนจีนได้ มาแล้วก็เอามา เอาทองแดง รีดเป็นแผ่นที่เฉลิมกรุงฮะ
ค่ะ
แล้วมาติดต่อ พอติดต่อแล้วก็บัดกรีให้เป็นรูปขัน เงินขันอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วพอบัดกรีเสร็จก็ไปชุบสีขาวๆเรียกว่าเงินด้วยเหตุเนี่ยคนในซอยนี้จึงต้องเลิกเพราะสู้ ทองแดงไม่ได้เงินจะไปสู้ทองแดงได้ยังไงนะฮะทีนี้ขันเงินเนี่ยเวลากว่าจะทำเนี่ยมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะคะ มันจะแหลอมจากเตาอะฮะ เตาที่มีเขาใช้ถ่านนั้นก็ถ่านเฉพาะเรียกว่าถ่านทำทอง เป็นถ่านเฉพาะเลยที่จะละลาย ไอ้เบ้าหลอมเนี่ยฮะ เขาจะมีเป็นเตาสี่เหลี่ยมเตาสี่เหลี่ยมนะฮะเป็นเตาสี่เหลี่ยมนี่ก็มีเบ้าอยู่ข้างใน แล้วก็ ใช้ไฟเนี่ยไฟถ่านทำทองนี่ฮะ สูบแล้วเอาเข้าไปในนั้น ฉะนั้นเงินที่มีอยู่ก้อนแข็งๆก็ละลายละลายแล้วเราก็ไปเทในจานจานก็กลมๆเนี่ยฮะจานเป็นกลมๆใหญ่ๆนะ ใหญ่ๆแล้วมีน้ำใส่แล้วก็พอเอาเงินนั้นเทเข้าไปมันเป็นก้อนแบนๆนะฮะเป็นก้อนแบนๆจากก้อนแบนๆนี้จะต้องใช้ฝีมือ ชายที่มีร่างกายแข็งแรง ชาย คนผู้ใหญ่เนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะทำได้หรอกต้องใช้ผู้ชายที่มีร่างกายแข็งแรงเพราะว่า ค้อนเนี่ย ใหญ่มากหนูใหญ่มากทีเดียว เรียกว่าน้ำหนักเนี่ยทุบลงไปเนี่ย ที่เงินเนี่ย มันต้องใช้ ก้อนใหญ่แล้วเวลาทุบเนี่ยทุบไปลงที่ เป็นเสาบ้านเนี่ยฮะฝังไว้ในดิน
ค่ะ
ก็เอา ทั่ง ที่เราเรียกกันทั่งนั่นแหละ วะฝังลงไปในเสา ฉะนั้นเมื่อเอาเงินร้อนๆเนี่ยตีลงไปที่ทั่งเอาเหล็กเนี่ยตีลงไปน้ำหนักมันก็จะ เรียกว่าขยายพอมันไม่ขยายก็ต้องใส่ไฟ แล้วก็พอให้ร้อนๆก็คีบออกมาก็ตีโดยเอาแต่ ที่คีบนะฮะคีบทีนี้ตีเนี่ยวิธีตีจนกระทั่งจากไอ้ก้อนกลมๆนะฮะตีมาเป็นรูปเนี่ยรูปอย่างเนี้ย
ค่ะ
นะฮะรูปง่ายๆอย่างเนี้ยแล้วผู้เฒ่าผู้แก่ จะเป็นผู้ตกแต่งให้สวยให้เป็นรูปร่าง แล้วก็อัด ตรงนี้นะฮะอัดนะฮะอัดเป็น เพื่อไม่ให้ หลุดหรือหักนะฮะเนี่ยฮะเนี่ยอัดเขาอัดจากไอ้ทั่งนะ ไอ้ที่เขาทั่งที่เขาวางไว้อะฮะอัดแต่นี่ถ้าเป็นคนจีนเขาจะใช้เป็นลวดบัดกรี นะฮะแล้วส่วน ขันนี่ก็ใช้บัตรกรีบัตรกรีก้น หมดเลยแล้วก็มาแต่ง ส่วนของเรานี่ต้องใช้ผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าแล้วพวกผู้เฒ่าเนี่ยเราจะเรียก เป็นยกให้เป็น เรียกว่า ยกให้เป็น ผู้ใหญ่ที่นับถือค่ะเรียกตาเรียกลุงจะไม่มีการเรียกคำหยาบ คนงานเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนงานแต่ไม่มีการเรียกคำหยาบ เราจะยกย่องเรียกลุงตา หรือป้าน้าอาอะไรแล้วแต่ นะเราจะไม่มีการพูดจาหยาบคายกับ ช่าง นะ เมื่อทำพอทำรูปร่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำลวดลาย นะลวดลายพวกนี้ค่ะลายนี่ลายเทพนม ลายนี้ลาย มงคลแปดนะ การที่จะทำลายได้เนี่ย ก็ต้องเอาชันใส่ ชันนั้นคือชันยาเรือ ชันเนี่ยจะใส่เข้าไปในนี้เพื่อไม่ให้ซิวเนี่ย เมื่อเคาะลงไปแล้วทะลุ ถ้าเราไม่มีอะไรใส่อยู่ในนี้เคาะลงไปก็ทะลุสิลูกใช่ไหม ต้องเอาชันยาเรือเนี่ยแล้วเคี่ยวให้เป็น เคี่ยวไฟนะฮะแล้วไปหยอดหยอดแล้วก็ถ้าใหญ่อย่างเงี้ยก็เปลืองชันเขาก็เอา เนี่ยใส่นะฮะเนี่ยนั่นก็เรียก ส่วนนี้เราเรียก ชุดดุลนะฮะดุลนี้ไม่เหมือนกับทางภาคเหนือนะ ดุลภาคกลางไม่เหมือนกับดุลภาคเหนือนี่จะเป็นแบบนี้ฮะละเอียดมากหนูสวยใช่นี่ทำดุลนี่ดู เขาจะทำสวยมากเห็นไหมฮะนี่เป็นชุด หมากคนแก่ทานหมากนะฮะเนี่ยฮะ ส่วนโต๊ะอันนี้โต๊ะนี่สำหรับวางอาหารเครื่องให้กับ เจ้านาย นะฮะ โดยจะใส่ชามมีชามเป็น ถ้วยถ้วยวางไว้เนี่ย แล้วเวลาจะไป เอาไปถวายเนี่ยต้องมีผ้าคลุม
ค่ะ
แล้วก็เชือกมัดแล้วก็เอาคลั่งหยอด
ค่ะ
เมื่อจะไปถึงตัวคนที่จะตัวพระเจ้าแผ่นดินหรือใครเนี่ยจะต้องบิดคลั่งให้แตกแล้วก็แกะออกเนี่ยทานที่นี่
ดึงข้างอาบิดข้าง
นะไม่ใช่ทานกับพื้นไม่ใช่นะ ส่วนอันนี้ชุดนี้เป็นชุดน้ำชาค่ะ อันนี้เป็นชุดน้ำชา ที่ เนี่ยมีครบให้ดูนะฮะอันนี้ชุดน้ำชาอันนี้ชุดตักบาตรฮะ แล้วเรียก ขันตักบาตร มีพาน มี นั่นนะฮะถ้าพีต้องใหญ่กว่านี้นะฮะแต่นี่ไม่มีค่ะ
ค่ะ
หมดไม่มีนี่ไม่มีให้ดู
ฟังจากคุณป้าเล่าแล้วหนูอยากจะรู้ว่า
นะฮะ
บ้านพานถมเนี่ยค่ะเขาเริ่มทำเครื่องเงินกันมานานหรือยังคะ
ก็นานนะสิฮะก็บอกแล้วรุ่น คุณปู่
รุ่น ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่คะ
ห้าสิหนู
ห้าเลยเหรอคะ
ห้าเลยค่ะ
ประวัติศาสตร์ยาวนานมาก
มากค่ะเพราะว่าคุณพ่อก็
ชุมชนแห่งนี้
รับราชการไปรัชกาลที่ห้า
ค่ะคุณพ่อเคยเล่าให้ฟังไหมคะว่าเมื่อก่อนเนี้ยชุมชนรอบๆตรงเนี้ยค่ะในชุมชนเนี้ยสภาพบรรยากาศเป็นยังไงบ้างอยู่กันยังไง
อ๋อบรรยากาศก็ส่วนมากแถบที่แถวนี้จะเป็นที่ที่ ผู้รับใช้ในหลวงอยู่
ค่ะ
นี่นะฮะ ในผู้รับใช้อ่ะ
ค่ะ
ที่ปุ่น <laughs> อย่างเนี้ยบ้านฝั่งอันเนี้ย
เป็นข้าราชบริพารอย่างเงี้ยป่ะคะค่ะ
นี่ พญ าวรพุทธเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนตีพินพาท รัชกาลที่6นะคะเนี่ยพญาวรพุทธ ทางข้างติดกับบ้านอีฉันเนี่ย นี่ขุน อดุลโภคผลนี่เก็บภาษี ให้กันในหลวง ต่อจากขุนอดุลโภคผลก็หลวงวรวาทประภัยจะเป็นที่อยู่ของคนรับใช้ของในหลวงทั้งนั้นนะ ต่อจากนั้นก็มีขุนศรีวาลินคือ ขับเรือให้ในหลวงเห็นไหมฮะจะมี ขุนศรีวาลินวาลินแปลว่าน้ำอ่ะใช่ไหมฮะขุนศรีวาลินแล้วมาต่อมาก็เป็นบ้านของคุณพ่ออีฉัน ก็หลวงอนุการรัชตพัฒน์อนุ งานเล็กๆการงานไม่ใช่การสถานการณ์นะวันนั้นเขาเขียนสถานการณ์อันนั้นใช้ไม่ได้ต้องการงานนะฮะอนุการแปลว่าการงานเล็กๆน้อยๆรัชตพัฒน์แปลว่าเจริญรุ่งเรืองนี่หลวงอนุการรัชตพัฒน์แล้วก็มาได้พระราชทานนามสกุลว่ารัชตะศิลปินรัชตะก็แปลว่าเงินศิลปินก็แปลว่าช่าง <laughs> นี่แหละค่ะ
อืมเป็นที่มาของนามสกุลคุณป้า
ที่มาของนามสกุลต้น
ค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับชื่อ ในชุมชนด้วยว่าทำเครื่องเงินกันนะคะ
ฮ่า ใช่ใช่
ลวดลายต่างๆที่อยู่บนเครื่องเงินก็จะเป็นลวดลายที่สื่อถึงความมงคลทั้งหลายถูกไหมคะ
ทำ ฮ่าใช่ฮะส่วนมากนะฮะอย่างนี้ก็เหมือนกันอันนี้นางฟ้า
ค่ะ
นี่แล้วแต่คือแล้วแต่เราจะ ประดิษฐ์ให้สวยงามนะฮะอันนี้เทพนมนะคะอันนี้เทพนมอันนี้วัว
วัวนี่ก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์
เนี่ย นี่อันนี้มงคลแปด
ค่ะ
อันนี้มงคลแปด
อ๋ออยู่รวมกันเลยตรงนี้
หมดเลยแล้วนี่คืออันที่แปด
ค่ะ
เป็นจักร
จาก
ฉะนั้นคนนับแล้วได้ไม่ถึง 8 แต่อยู่ตรงกลางค่ะอันนี้พระสัง
อยู่ตรงกลางนี่เอง <laughs> ค่ะ
เห็นไหมเป็นตัวหอยพระสังนะฮะ อันนี้ธง และอันนี้มีด ที่เป็นอาวุธอ่ะ ต่อมาหม้อน้ำมงคลไง ที่เขาทำกันนี่หม้อน้ำ ต่อมาวัว นะวัว จักร กระบอง
ค่ะ
มงกุฎ นะฮะส่วนอันนี้ก็มีแต่ เทพนมลายกนกเทพนม
แล้วเครื่องโต๊ะชุดนี้นี่ที่เคยเห็นว่าเป็นเครื่องกระเบื้องนะคะ มาจาก
อันนี้ของจีน แต่อันเนี้ยไทย
แต่ว่าผ่านของเรา
ของเราอันนี้ทำตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะ
นี่สวยมากค่ะ
รัชกาลที่ 5นะเกือบแทบทุกบ้านเลยผู้หญิง จะเป็นช่างสลัก
ค่ะ
จะมาเรียนช่างสลักกันส่วนผู้ชายหนุ่มๆก็เป็นช่างขึ้นรูป ส่วนคนผู้ใหญ่ ก็เป็นช่างตกแต่ง แต่ส่วนมากใครล่ะจะมานั่งให้ลูกยกที่ว่าหนักนะลูก มันหนักมากแต่ถ้าหากเป็นตกแต่งนี่เบา ใช้ค้อนเล็กๆนะฮะแต่ที่หนักมากคือขึ้นรูป หนักมากเลย ฉะนั้น แต่ละคนเนี่ยจะไม่ให้ลูกมาทำงานพวกนี้ นี่นะ เอาถ้าใบเล็กนะถ้าทำอย่างนี้ ราคาถูกมาก เพราะทำลายแค่นี้
ค่ะ
นะ แต่ถ้าทำแบบนี้
ได้ทั้งใบ
ลายทั้งใบก็แพงหน่อย แพงหน่อย ถ้ายิ่งใบใหญ่อันนั้นยิ่งแพงขึ้นไปอีกถ้าถามว่าแพงเท่าไหร่ความจำก็มันจำไม่ได้แล้วและอีกอย่างที่มันแพงเงินเนี่ยมันแพงเนี่ยเพราะเขาขายตามราคาท้องตลาดว่าเงินเนี่ยมันบาทละเท่าไหร่เขาก็จะขายชั่งตามน้ำหนักน้ำหนัก15กรัมเท่ากับ1บาท15กรัมแต่ชั่งนะเท่ากับ1บาท ฉะนั้นถ้าขันอันนี้40น้ำหนัก40กรัมอ่ะ เข้าไปเท่าไหร่น้ำหนัก ไม่ใช่40กรัมก็เรียก40บาทนะเขาจะพูดเป็นบาท
ค่ะ
ถ้า40บาทมันก็ต้องเข้าไปเท่าไหร่ล่ะเอา15คูณไป ที่จำได้เลยนะเพราะไปซื้อเขา ยายเป็นคนไปซื้อ แล้วเขาจะขายเป็นแหล่งแหล่ง ที่บ้านหม้อนะขายที่บ้านหม้อเป็นแหล่งแหล่งแล้วเราทำเสร็จเราก็ไปส่งบ้านหม้อ ส่งสะพานหัน ยายส่งสองที่คือบ้านหม้อกับสะพานหันอยากจะให้เด็กๆเนี่ยรุ่นหลังเนี่ยรู้คุณค่าของว่าการทำเครื่องเงินที่ในเนี้ย ยายก็เลยคิดว่าจะตอนยายเสียเนี่ย
ค่ะ
ยายจะยกให้กับพิพิธภัณฑ์เขา บอกกับลูกไว้แล้วว่าจะยกให้พิพิธภัณฑ์เห็นว่าวัดปรินายกเขาก็จะสร้างพิพิธภัณฑ์เหมือนกัน ก็จะแบ่งให้เท่าที่มีนะ
ที่เด็กๆรุ่นหลังจะได้
ก็ ห้าได้เห็นห้า
มีไว้ศึกษานะคะ
ห้าจ้าแล้วอีก
ทั้งลวดลายแล้วก็วิธีการทำนะคะ
ห้า
วันนี้นะคะพิพิธนารักษ์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ห้า
คุณป้าละออศรีรัชตะศิลปินเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับพวกเราทุกๆคนนะคะ
ห้า ห้า
ขอขอบคุณค่ะ